ไม่เคย เคย
สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงช่างก็อยู่พรมแดนไทย ติดกัมพูชานะครับ ฝั่งข้างล่างนั่นก็คือกัมพูชานะครับนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ลุงช่างก็ได้ ขับรถมาแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นมาบนหอนะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลย เหนื่อยการเดินขึ้นหอวันนี้เหนื่อยการขับรถ ขึ้นหอมาสามชั้นนะ เดี๋ยวฟังเสียงบรรยากาศนกสัตว์ป่านะครับ นี่ฮะ ดูชัดๆเลยพี่น้อง อันนี้คือ พื้นดินกัมพูชานะครับตอนนี้นะ ที่เห็นทำนาทำอะไรนะ ทำไร่ทำสวนทำนา ก็จะมีถนนเส้นใหญ่เส้นหลักนะตรงนั้นนะ เส้น โอเค มีกระท่อมปลายนา ค่ายทหารน่าจะอยู่ตรงโน้นนะครับนะ เห็นไหมฮะค่ายทหารอยู่ตรงนี้นะค่ายทหารกัมพูชา ที่เป็นสังกะสีเนี่ยตรงนี้ปลายนิ้วผมเลย ตอนนั้นน่าจะเป็นค่ายทหารนะ ถ้าที่อันนี้มา มีรถยนต์ขับด้วยฮะรถเก๋ง รถเก๋งกำลังขับผ่านนะ เสียงรถดังถึงนี้เลยครับ รถ Fortuner นะ ใช่รถเก๋ง Fortuner เห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะผมชี้ให้ดู นี่ เปิดดูตรงนี้นะ เห็นไหมนะ บรรยากาศดีมากเลย โอเคครับดึงภาพกลับแล้วนะครับ โอ้โหผีเสื้อบินสูงมากเลย มาสองคนครับวันนี้ มากับพี่สาวนะครับ ขี่แข่งรถกันมาฮะ เตลิดมาถึงนี้เลย <laughs> ดูกิ่งไม้ระยะประชิดเลย ยอดไม้โอ้โหสูง น้องดูต้นไม้นี่นี่ใต้ต้น นี่ดูกิ่งมานี่นี่มาถึงนี่ ปลายยอดเลยนะ แต่ก่อนจะมีกระรอกด้วยนะ กระรอกอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ก่อนผมเห็นกระรอกอยู่ฝั่งนู้น แถวหลังห้องน้ำฝั่งนู้นนะ มีมีเขาด้วยนะครับ พี่ๆนาๆเห็นไหมมีป้ายมีเขาด้วยนะเหมือนเขาพนม รุ้งเรื่องอะไรเงี้ย อ่ะกล้องไม่แปลนเลย เนี่ย เขาไกลๆนอน มีเสียงทุกๆด้วย รถไถนาเดินตาม ครับเดี๋ยวลุงจ้างปิดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ